สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ ก่อนที่รายการชิงแชมป์โลกปี 2022 จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ วันนี้นะครับ คลิปนี้จะพาแฟนๆย้อนรอยนะครับ ไปดูสาวไทยของเราในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2018 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผลงานของสาวไทยในปีนั้นถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ สาวไทยของเรานะครับได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกปี 2018 โดยอยู่ในกลุ่ม C นะครับประกอบไปด้วย USA รัสเซีย เกาหลีใต้ ไทยเรา อาเซอร์ไบจาน แล้วก็ตรินิแดดแอนด์โทบาโกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น 6 ทีมอยู่ในสาย C ก็มีการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ โดยนัดแรกนะครับสาวไทยของเราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปอย่างฉุดเฉียวเลยนะครับ นั่นก็คือ 3-2 ก่อนที่จะมาเล่นอย่างมันแล้วก็แพ้ให้กับทางรัสเซียอย่างน่าเสียดาย 3-2 เช่นกันนะครับ และในนัดที่ 3 นะครับสาวไทยของเรากลับมาเอาชนะทางเตนิเดตแอนด์เทปโกได้ 1-3 ก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้ 2 นะครับ ก่อนที่นัดที่ 4 นะครับสาวไทยของเราจะแข่งกับทาง USA ซึ่งรูปแบบเกมในนัดนี้ไทยของเราเกือบจะแพ้ในเซตที่ 2 และเซตที่ 3 ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะดิวในเซตที่ 3 และกลับมาเอาชนะได้ และก็นัดที่ 5 นะครับไปเอาชนะทางอาเซอร์ไบจานได้ ซึ่งส่งผลให้สาวไทยของเราติด 1 ใน 4 นะครับเข้าสู่รอบ 2 ซึ่งตรงนี้นะครับสาวไทยของเราก็จบอันดับ 3 ของกลุ่มนะครับ และก็ในนัดนี้นะครับสาวไทยของเราจะต้องเจอกับ 8 ทีมในตารางที่เห็นตอนนี้นะครับ ใน 8 ทีมที่เห็นนี้นะครับจะมาแข่งเพื่อเข้าสู่รอบที่ 3สำหรับรอบที่ 2 นี้นะครับสายเดียวกันจะไม่มีการแข่งขันก็ถือว่ามีผลเป็นแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นไทยของเราแข่งกับ USA แข่งกับทางรัสเซีย แข่งกับทางอาเซอร์ไบจาน ผลเป็นอย่างไรก็ยึดผลเดิม ซึ่งรอบแรกที่ผ่านมาสาวไทยเอาชนะได้แค่อาเซอร์ไบจาน แล้วก็แพ้ให้กับทาง USA แล้วก็รัสเซียส่วนในสายที่จะต้องเจอกับทางอิตาลี จีน ตุรกี และก็บัลแกเรีย ก็จะมีการแข่งอีก 4 นัดนะครับสำหรับรอบที่ 2 ซึ่งผลงานของสาวไทยเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราย้อนรอยไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในรอบที่ 2 สาวไทยของเราสามารถที่จะเอาชนะทีมใดบ้างสำหรับรอบที่ 2 นี่นะครับนัดแรกสาวไทยของเราเจอกับทางจีน ซึ่งก็แพ้ให้จีนไป 3-0 นะครับก่อนที่จะมาแข่งกับทางอิตาลีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับทางอิตาลีไป 3-0 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่นะครับในรอบที่ 2 เหลืออีก 2 นัดนะครับไทยของเราก็มาเจอกับทางบัลแกเรีย ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่สูสีนะครับสาวไทยก็เล่นกันถึง 5 เซตนะครับก่อนที่จะพ่ายให้กับบัลแกเรียไป 3-2 และก็นัดสุดท้ายเจอกับทางตุรกีนะครับก็แพ้ให้ตุรกีไป 3-1 1 ซึ่งการแข่งขันทั้งหมดนี้นะครับส่งผลให้ไทยของเราจบอันดับ 7 ในรอบที่ 2 นี้นะครับโดยการเอาชนะ 3 แล้วก็แพ้ 6 3 ครั้งนี้มาจากรอบแรกนะครับรอบที่ 2 ไทยของเราแพ้รวด เดี๋ยวเรามาสรุปการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับแชมป์ปีนั้นเป็นของเซอร์เบีย แล้วก็รองแชมป์เป็นของอิตาลี ส่วนจีนจบอันดับที่ 3 นะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์จบอันดับที่ 4 สำหรับผู้เล่น MVP นะครับ ก็จะเป็นทาง Boskovic นะครับของเซอร์เบีย ส่วน best setter นะครับเป็นมารินอฟของอิตาลี ส่วนหัวเสายอดเยี่ยมนะครับก็จะเป็นทางซินล่านะครับและกับจูถิง ส่วนตำแหน่งบล็อกยอดเยี่ยมนะครับก็ตกเป็นของยันนีรวมถึงมิเรนาราสิกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่นะครับสำหรับของเซอร์เบีย และก็ตำแหน่งบีหลังนะครับตกเป็นของทาง Egonu ก็ถือว่าฟอร์มของ Egonu ในตอนนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับตั้งแต่ปี 2018 และก็ตำแหน่งลิเบโร่นะครับตกเป็นของโมนิก้าของทางอิตาลีนะครับนี่ก็คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งของปี 2018 ที่ผ่านมานะครับในปีนี้นะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเกมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ 3 ผู้เล่นต่อไปนี้นะครับ ซึ่ง 2 ผู้เล่นที่เคยได้ในปี 2018 มาแล้วก็คือทาง Boskovic ซึ่งก็ถือว่ากลับมาในชิงแชมป์โลกในปีนี้ด้วย รวมถึงทาง Egonu นะครับที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ปี 2018 และก็ได้แชมป์ของ VNL ปี 2022 หมาดๆในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี้จะดูเดือดแค่ไหนก็ต้องมาติดตามกันส่วนอีกคนนะครับก็คือคาราคุตนะครับก็ต้องมาดูว่าฟอร์มโดดเด่นหรือไม่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้นะครับหากว่าทางตุรกีได้เข้าสู่รอบ 2 และรอบ 3 ก็คงจะได้เห็นกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับสวัสดีครับ